ก็ตัวขั้นตอนของการ ฟิลเตอร์นะครับ filter หรือ filtration นะครับอ่าก็คือน้ำจะไหลเข้านะครับตาม น้ำจะปล่อยลงนะครับ ปล่อยลงผ่านหน้าทรายลงไปเลยนะครับ น้ำที่ใสเท่านั้นที่จะไหลเข้า ตัวผ่านตัว strainer หรือตัวก้างปลาข้างล่างนะครับ ก็ไหลน้ำที่สะอาดก็ไหลขึ้นมา ตามท่อตรงกลางนะครับ ไหลเข้ามาตามท่อตรงกลางแล้วไปที่ไหนก็คือออกมาท่อนี้นะครับ ท่อ return นะครับ return กลับเข้าไปในสระเป็นน้ำที่ใสสะอาดแล้วนะครับอ่านี่คือกระบวนการกรองนะครับอ่าฟิลเตอร์นะครับตำแหน่ง multi flush valve ตัวอื่นนะครับเราหมายเลขสี่ล่ะทำอะไรนะครับ หมายเลขสี่นะครับก็คือตำแหน่งที่ เป็นการเปิดน้ำทิ้งนะครับ waste นะครับเอาน้ำที่สกปรกหรือน้ำที่เราต้องการทิ้ง หรือเราต้องการ ดูดน้ำออกจากบ่อจากสระนะครับ ก็เปิดไปที่ waste น้ำจะเข้าท่อนี้นะครับ จะไม่ผ่านระบบกรองก็จะออกท่อน้ำทิ้งไปเลยนี่คือคือ waste นะครับ เป็นการสูบน้ำทิ้งออกจากสระนั่นเองนะครับ หมายเลขหกนะครับ หมายเลขหกเราจะไม่ได้ใช้งานนะครับถ้าถ้าหมายเลขหกก็คือ close เลยนะครับ ก็จะเป็นการปิดไปเลยนะครับ แต่ตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือหมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้าคืออะไร หมายเลขห้าคือ recirculate recirculate นะครับ ตามตัวเลยก็คืออ่าเป็นการ หมุนเวียนน้ำนะครับ หมุนเวียนน้ำโดยที่ ไม่ต้องให้ให้น้ำในสระผ่านระบบกรองนะครับ ก็คือน้ำเข้าท่อด้านบนเหมือนเดิมนะครับ มาจากปั๊ม เสร็จเรียบร้อยก็ ออกที่ท่อใช้งานไปเลยนะครับ ออกที่ท่อใช้งานไปเลยเพื่ออะไร recirculate เพื่อกรณีเราใช้กรณีก็คือกรณีที่ ทำการ mix สารเคมีนะครับ เติมสารเคมีเข้าไปในสระว่ายน้ำใหม่ๆ เติมสารเคมีใหม่ๆปุ๊บก็เพื่อที่จะ mix สารเคมีให้เข้ากันเป็นอย่างดีนะครับได้รวดเร็วนะครับ โดยที่ไม่ต้องการให้ผ่านกรองน้ำ mix เสร็จเรียบร้อยก็วนนะครับ circulate นะครับ โดยใช้ปั๊มเป็นตัวหมุนเวียนนะครับ ทำอยู่นานเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของลูกค้าว่าต้องการเห็นผลเคมี mix ได้เร็วเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าว่าให้ ถ้าให้ดีก็คือใช้กรณีที่ mix สารเคมีนะครับ หลักๆก็ที่ต้องใช้ก็คือหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามนะครับหลักที่ต้องต้องใช้ที่ต้องรู้นะครับโอเคถ้าเสร็จเรียบร้อยก็ทุกครั้งก็ให้ปรับไปที่ฟิลเตอร์ให้พร้อมใช้งานนะครับ เปิดใช้งานนะครับ นานเท่าไหร่ที่เราจะต้องทำการ backwash นะครับเราจะดูที่ pressure gauge ก็ได้นะครับดูที่ pressure gauge โอเคตัวนี้ยังไม่ได้แกะมาให้ดู pressure gauge ก็จะมี ขีดบอกระดับอยู่นะครับว่าโอเคถ้าใกล้จะถึงขีดสีแดงก็คือ pressure สูงนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะทำเป็น routine หรือทำเป็นตารางในในการดูแลรักษาก็ก็จะดี เพราะว่าการทำ backwash เป็นการ ล้างทำความสะอาด ถ้าเรายิ่งทำบ่อยก็ยิ่งดีนะครับ ใช้เวลาไม่ไม่นาน ถ้าเราทำบ่อยๆก็ไม่เกิน สอง นาทีในการทำต่อครั้งนะครับ ก็ อย่างน้อยๆเลยถ้า ไม่ได้ backwash ก็ควรจะสัก สอง อาทิตย์น่าจะมีการล้างนะครับ เพื่ออายุการใช้งานของทราย และก็การกรองที่มีประสิทธิภาพนะครับ กรองทรายนะครับ ความละเอียดมากน้อยขึ้นอยู่กับ media หรือสารกรองที่เราใส่เข้าไปนะครับ สำหรับถังกรองทรายนะครับหรือ sand filter ของ emaux วันนี้ที่นำเสนอก็คือ mfv นะครับก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ พบกับผมในตอนถัดไปนะครับ ถังกรอง emaux รุ่นโมเดลอื่น หรือถังกรองยี่ห้ออื่นนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ขอบคุณครับ